ตามเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้างนะคะ พายุคาจิกิค่ะ ก็ส่งผลให้ในหลายพื้นที่นะคะ ทางภาคเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ หน่วยงานความมั่นคงเองก็เกาะติดสถานการณ์พายุคาจิกิค่ะ เฝ้าระวังเหตุน้ำท่วม เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรให้ประชาชนค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องของพายุคาจิกิ ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทยในหลายพื้นที่ถึง หนึ่ง กันยายน ล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก ดินสไลด์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขณะนี้กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท เร่งบูรณะเส้นทางที่ประสบเหตุ ให้สามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วค่ะ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตั้งป้ายเตือน ป้ายแนะนำเส้นทางเลี่ยง โดยเตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งในขั้นตอนของการป้องกันก่อนเกิดภัย การเผชิญเหตุขณะเกิดภัย และขั้นการฟื้นฟูหลังเกิดภัย นำไปสู่การบรรเทา แก้ไขสถานการณ์ในพื้นที่ ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลการเดินทาง หรือว่าแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ระหว่างการเดินทางได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และสายด่วนกรมทางหลวงชนบท หนึ่งหนึ่งสี่หก ค่ะ ทีนี้อุตุนิยมวิทยาก็ยังออกมาเตือนนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยยังต้องรับมือกับฝนที่ตกหนักไปอีกยาวๆนะคะ สัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าเลย ส่วนพายุลูกใหม่ก็ยังต้องติดตามการก่อตัวค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานค่ะ วันนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งอยู่ในเกณฑ์ที่กระจายถึงเกือบทั่วไป จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนกับร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะคะ โดยเฉพาะช่วง สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สาม กันยายนคลื่นลมแรง พื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอุทกภัยต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องค่ะ พายุหมุนเขตร้อนก็ยังต้องติดตามเป็นระยะพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบว่าการเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยด้วยหรือไม่ โดยปกติช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันตกและทะเลจีนใต้ก็มักจะมีการก่อตัวของพายุถี่ขึ้น ส่วนวันนี้กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ด้วยค่ะ